กรณีของบริษัท Food Moment จำกัดมหาชนหรือว่า FM ล่าสุดทางคุณณัฐพลดุษฎีโนดประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Food Moment นะครับก็เปิดเผยกับทีมข่าว ข่าวหุ้นธุรกิจถึงแนวโน้มผลการงานในช่วงไตรมาส 1ของปีนี้ซึ่งก็ปิดงวดไปแล้วนะฮะรอแจ้งงบอย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่สัปดาห์หลังจากนี้ โดยระบุว่าก็จะมีการเติบโตไปในทิศทางที่ดีนะครับโดยเห็นได้จากยอดคำสั่งซื้อหรือว่าออเดอร์ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ปริมาณการขายนะครับหรือว่า volume นั้นปรับเพิ่มขึ้นขณะที่ต้นทุนทรงตัว นะขณะที่ในส่วนของไตรมาส 2 เองเนี่ยก็มีการปิดยอดขายล่วงหน้าไปมากพอสมควรแล้วฉะนั้นทิศทางเนี่ยยังคงเป็นลักษณะของการเติบโตอย่างต่อเนื่องโดย FM เนี่ยไม่มีช่วงฤดูในการขายเฉพาะนะฮะดังนั้นการเติบโตเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในทุกๆไตรมาสซึ่งก็จะเป็นไปตามกลยุทธ์ด้านการดำเนินงานเป็นหลัก สำหรับลูกค้าของ FM เนี่ยนะฮะหลักๆจะเป็นในส่วนของยุโรปอังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่น ซึ่งก็พบว่าถ้าอ้างอิงตัวเลขนะสิ้นปี 2567 เนี่ย รวมกันทั้ง 3 destination ก็คิดเป็นสัดส่วนอยู่ที่ 37% เลยของรายได้รวม โดยยุโรปเนี่ยนะฮะก็ยังคงมีความท้าทายในเรื่องเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงนะฮะก็เป็นปัจจัยในการกดดันในแง่ของราคาซื้อ ขณะที่ญี่ปุ่นเองประสบปัญหาด้านอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินเยนอ่อน ก็เลยทำให้ต้นทุนการนำเข้าของญี่ปุ่นเพิ่มขึ้น แต่ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่า2ประเทศดังกล่าวก็ ยังมีการเพิ่มคำสั่งซื้อเข้ามา อย่างต่อเนื่องนะฮะแต่ก็ถ้าให้ดีเนี่ยคือต้องให้เศรษฐกิจเนี่ยมันฟื้นตัวได้เร็วกว่านี้
อืม
สำหรับยุโรปแล้วก็ค่าเงินเยนเนี่ยควรจะต้องมีเสถียรภาพนะฮะมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ นะครับแล้วก็นอกจากนี้ฮะยังพบว่าการบริโภคนอกบ้านมีน้อยลงนะฮะประชาชนหันมาหาไก่แปรรูปที่สำเร็จรูปไปอุ่นทานที่บ้านมากขึ้นนะฮะอย่างไรก็ตามเหตุการณ์แบบนี้ในประเทศไทยอาจจะไม่คุ้นแต่ในยุโรปและญี่ปุ่นถือว่าเป็นเรื่องปกติและปัจจุบันสัดส่วนการบริโภคก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับส่วนกรณีที่เรื่องของการประกาศขึ้นภาษี นำเข้าภาษีศุลกากรตอบโต้ของสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งแน่นอนนะหลายประเทศนะครับรวมถึงไทยก็ได้รับ ผลกระทบตรงนี้ด้วยแต่ในกลุ่มของสินค้าประเภทไก่เนี่ยผลกระทบโดยตรงนั้นไม่น่ามีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับเนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีการส่งออกไก่เข้าไปในประเทศสหรัฐอเมริกาส่วนผลกระทบทางอ้อมแน่นอนนะครับก็จะมีผลกระทบเชิงบวกและก็เชิงลบนะครับอย่างผลกระทบเชิงบวกนะครับเช่นการเปิดให้มีการนำเข้าข้าวโพดจากสหรัฐอเมริกาได้ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นทำให้ต้นทุนของประเทศไทยเนี่ยลดลงนะครับหากว่าเกิดขึ้นจริงก็เป็นอานิสงส์ในแง่ของต้นทุนการผลิตที่ลดลงนะครับรวมถึงค่าระวางเรือหรือค่าขนส่งสินค้าก็จะลดลงเป็นต้นด้วยกันนะครับสำหรับในแง่ของการเติบโตปีนี้นะครับก็มีการวางแผนเป้าหมายรายได้รวมนะครับจะเติบโตประมาณ 12-15% จากปีก่อน โดยเป็นการเติบโตมาจากทั้งออร์แกนิกและ inorganic นะครับสำหรับการเติบโตแบบออร์แกนิกก็จะมาจากการเน้นการขยายฐานลูกค้าในกลุ่ม premium product นะครับซึ่งก็เป็นสินค้าพรีเมียมที่มีคุณภาพสูง และก็มีลูกค้าในกลุ่มของร้านอาหารประเภทบริการด่วนด้วยนะครับซึ่งก็เป็นแบรนด์ระดับโลกเป็นหลักนะครับส่วนการเติบโตแบบ inorganic นะครับปัจจุบันบริษัทอยู่ระหว่างการศึกษาการลงทุนในธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยง และก็มองหาพันธมิตรที่จะเข้ามาร่วมลงทุนนะครับโดยจะเน้นอาหารสัตว์เลี้ยงที่ใช้วัตถุดิบจากไก่เข้าไปเป็นการเพิ่มมูลค่า เพื่อสร้างความ ครบวงจรและความยั่งยืนในอนาคตนะครับ
คือโมเดลเรื่องธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราก็จะเห็นอย่างถ้าเป็น
ครับ
ในส่วนของซีฟู้ด
อ่า
นะก็คือเอา พวกเศษหรือกระดูกปลาทูน่า
อ่า
นะไปป่นแล้วก็ไปทำเป็นอาหารสัตว์
ครับ
นะซึ่งก็แน่นอนตรงนี้มันเป็นการเรียกว่าใช้วัตถุดิบให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุด
อืมครับ
นะแล้วก็ครบวงจรฮะมีทั้งอาหารคนอาหารสัตว์
อ่า
แล้วก็ใช้ลายของวัตถุดิบเนี่ยลายเดียวกัน
อ่าใช่
แค่ของสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะไปอยู่ที่ปลายสุด
อ่าใช่ปลายสุดครับ
ถูกไหมฮะก็ดีกว่าทิ้งเปล่า
อาใช่
นะในไก่เนี่ยก็เป็นลักษณะเป็นคอนเซปต์เดียวกัน
อือฮึ
นะแค่เปลี่ยนตัววัตถุดิบจากปลามาเป็นไก่
อือฮึ อาๆใช่
ซึ่งปลากับไก่เนี่ยมันก็จะเหมาะ
ครับ อือฮึ
กับ สัตว์เลี้ยงแต่ละประเภทก็แตกต่างว่ากันไปแต่มันก็มีตลาดของมัน
อาๆใช่ครับ
นะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่น่าจับตามองในแง่ของการขยายผลิตภัณฑ์ของทาง FM นะฮะ
ครับ
ที่ถ้ากลับมาดูเรื่องผลิตภัณฑ์เดิมที่ขายไก่แปรรูป
ครับ
นะให้กับมนุษย์เพื่อการบริโภคเนี่ยก็มันก็คงจะเติบโตได้ตามภาวะเศรษฐกิจ
ครับ
นะฮะแล้วก็ตามการขยายด้านการตลาดของ FM ตรงนั้นว่ากันไปแต่แนวโน้มดีนะฮะและอีกขาหนึ่ง
อือฮึ อา ครับ
หากว่า ดำเนินการในส่วนของธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงได้แล้วเสร็จเนี่ย
ครับ
มันก็จะกลายมาเป็นปัจจัยที่สนับสนุนการเติบโต
อือฮึ
นะฮะของ FM ในช่วงหลังจากนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าจับตามอง
อืมนะครับแล้วก็ที่สำคัญในช่วงที่ผ่านมาก็แน่นอนนะครับว่าถ้าดูในเชิงของราคาหุ้นก็อาจจะมีลักษณะของการย่อลงมาอยู่ช่วงหนึ่งนะครับในช่วงสักประมาณ2สัปดาห์ที่แล้วแต่ว่าสัปดาห์ก่อนที่จะหยุดสงกรานต์เนี่ยก็เริ่มกลับมาแล้วนะในแง่ของราคาก็น่าจับตาดูนะครับว่าราคาจะเป็นอย่างไรเพราะที่ผ่านมานี่ก็แน่นอนแล้วครับว่าตอนนี้PE อยู่ระดับประมาณแค่ 5.15 เท่าเท่านั้นเองนะ PBV เนี่ย 1.07 เท่า Dividend Yield ฮะประมาณ 9.56% สำหรับตัวของ FM ก็ราคาลงมาลึกเลยทีเดียวในช่วงนี้นะครับ